Nissan Almera รถยนต์อีโคคาร์ที่ครองใจคนไทยมายาวนาน กลับมาอีกครั้งพร้อมดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและสมรรถนะที่เหนือความคาดหมาย รุ่นใหม่นี้ไม่เพียงแต่ปรับโฉมให้ทันสมัยมากขึ้น แต่ยังเพิ่มความคุ้มค่าทั้งในด้านราคาและฟีเจอร์ใช้งาน ดีไซน์ภายนอกของ Nissan Almera รุ่นใหม่โดดเด่นด้วยกระจังหน้า V-Motion ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของนิสสัน ไฟหน้าแบบเลดทรงเพรียวบางช่วยเสริมความสปอร์ตและพรีเมียม เส้นสายรอบตัวรถถูกออกแบบให้โฉบเฉี่ยวมากขึ้น สะท้อนถึงภาพลักษณ์ของรถยนต์ที่พร้อมตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ในเมืองใหญ่ ด้านข้างตัวรถยังคงความเพรียวบาง แต่เพิ่มลูกเล่นด้วยล้ออัลลอยขนาด 15-16 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเสริมด้วยสีตัวถังใหม่แบบทูโทนทำให้อัลเมร่าดูแตกต่างและสะดุดตายิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีกล้อง 360 องศาและเซ็นเซอร์รอบคันเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ในเมือง ภายในห้องโดยสารของ Nissan Almera นั้นกว้างขวางเกินตัวเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีระรองรับสรีระการนั่งระยะยาวได้ดี พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต พร้อมจอแสดงผลข้อมูลขนาด 7 นิ้วและหน้าจอสัมผัสกลางขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto อย่างครบครัน จุดเด่นของ Nissan Almera อยู่ที่ขุมพลังเครื่องยนต์เบนซิน 1.0 ลิตรเทอร์โบให้แรงม้าสูงสุด 100 แรงม้าแรงบิด 152 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ XTRONIC CVT ให้อัตราเร่งที่ดีและประหยัดน้ำมันได้สูงสุดถึง 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าตอบโจทย์ทั้งการขับในเมืองและเดินทางไกล ระบบช่วงล่างเซตมาเพื่อความนุ่มนวลในการขับขี่ แต่ยังคงความมั่นคงเวลาขับที่ความเร็วสูงด้านหน้ารถเป็นแบบแม็กเฟอร์สันสตรัท ด้านหลังเป็นแบบทอร์ชั่นบีมซึ่งให้ความทนทานและรองรับการใช้งานในระยะยาวได้ดี ในด้านความปลอดภัย Nissan Almera จัดเต็มด้วยระบบ Safety Shield 360 อันประกอบไปด้วยระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนรถออกนอกเลนกล้องมองรอบคันและระบบเตือนจุดอับสายตาถือว่าเป็นจุดขายที่เหนือกว่าคู่แข่งในระดับราคาเดียวกัน อีกหนึ่งความน่าสนใจของอัลเมร่าคือราคาที่จับต้องได้โดยเริ่มต้นเพียงประมาณ 500,000 ปลายปลายไปจนถึง 600,000 ปลายขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยนับว่าเป็นรถยนต์อีโคคาร์ที่ให้ความคุ้มค่าคุ้มราคา ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีและความปลอดภัย เสียงตอบรับจากผู้ใช้งานจริงของอัลเมร่าส่วนใหญ่ชื่นชมเรื่องความประหยัดน้ำมัน ความเงียบภายในห้องโดยสารและระบบเครื่องเสียงที่ให้คุณภาพเสียงดีเกินคาดสำหรับคนที่ใช้งานในเมืองหรือมือใหม่หัดขับก็ยิ่งเหมาะเพราะขนาดรถเล็กกระทัดรัดหาที่จอดง่ายและเลี้ยวง่าย แน่นอนว่าเมื่อพูดถึงคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน เช่น Honda City Toyota Yaris หรือ Mazda 2 อาจมีจุดเด่นแตกต่างกันแต่ถ้ามองในแง่ของเทคโนโลยีความปลอดภัยและความประหยัดน้ำมันแล้วอัลเมร่าไม่ได้น้อยหน้าแต่อย่างใดแถมยังมีราคาที่ประหยัดกว่าอีกหลายรุ่น โดยสรุป Nissan Almera คือรถยนต์ที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถยนต์ขนาดเล็ก ที่ให้ความคุ้มค่าฟีเจอร์ครบและดีไซน์ที่ทันสมัยไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นนักศึกษาหรือคนทำงานที่ต้องการรถคู่ใจไว้ใช้งานประจำวัน ก็สามารถไว้ใจในอัลเมร่าได้อย่างไม่ต้องลังเล หากคุณกำลังมองหารถที่ประหยัดน้ำมัน ขับขี่ง่ายมีระบบความปลอดภัยรอบคันและมาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด Nissan Almera คือตัวเลือกที่ควรนำไปพิจารณาอย่างจริงจัง เพราะไม่ใช่แค่รถเล็กธรรมดาแต่คือความคุ้มค่าที่คุณสัมผัสได้จริงในการใช้งานทุกวัน